ตลาดผักรามโนฮาใช่ไหม มีมะม่วงขายไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่เอาพันธุ์นั้น ไม่เอาพันธุ์นั้น ใช่พันธุ์อะไรนะชื่อจำพันธุ์ไม่ได้ ใช่แรดแรดนั่นแหละ ฮะ แล้วลังดาอยู่ไหม โรงพยาบาลเหรอ ไปเอาพลาสเตอร์ล็อกกันเลยหรือไงนี่ฮะวางสายไปเลย ฮี เบอร์อะไรนะ โอเค ฮัลโหล ตลาดผักใช่ไหม โอเคแล้วมีมะม่วงแรดไหม แล้วผมจะซื้อได้ที่ไหน ไกลมากเลยเหรอ โอเค ถ้าเราจะซื้อมะม่วงไกลขนาดนั้น ตอนนั้นทิวดีคงชนะคนเพื่อนบ้านแล้ว เพื่อมะม่วง เอายังไงดี จะเอามะม่วงจากที่ไหนดีวันนี้ฮะ คิดไม่ออกเลย ยังไงแล้วเราต้องทำให้คุณเพื่อนบ้านชนะให้ได้
ทำทุกอย่างอะไรคะ พูดอะไรเนี่ย
ก็พูดถึงการทำทุกอย่างเพื่อชาวอินเดียที่อดอยากไงเล่า
อืม
แล้วก็ช่วยชาวอินเดียที่ ไม่มีงานทำด้วย
<laughs> ลืมไปแล้วเหรอว่าคุณน่ะก็ไม่มีงานทำเหมือนกัน
คุณเนี่ยลืมแล้วมากกว่าผมมีงานทำแล้ว
ทำงานแบบนั้นน่ะอย่าทำดีกว่า
อย่านอกเรื่องได้ไหม ผมไม่ได้คุยเรื่องนั้นกันเนี่ย ผมพูดถึงเรื่องมะม่วง
อ๋อ มะม่วงอยากกินมะม่วงจังเลยอ่ะฉันน่ะอยากกินน้ำมะม่วงปั่นมากเลยพาฉันไปกินหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ใช่วันนี้นะวันนี้ผมไม่มีแรงทำอะไรเลยผมเหนื่อยและขี้เกียจมากด้วย ผมไม่ไปหรอกนะไม่ไป
ฉันรู้ ว่าคุณน่ะจะต้องหาข้ออ้างตลอดเลย ปกติคุณเตร็ดเตร่เหมือนกับเด็กอะแค่ขอให้พาไปกินน้ำมะม่วงกลับพาไปไม่ได้อะคุณก็อ้างไปเรื่อย คอยดูนะ ฉันจะไม่มีทางไปไหนกับคุณอีก
โอ้ย
คอยดูสิ
แล้วใครอยากจะไปไหนกับเธอล่ะฮะ มะม่วงจ๋า มาหาป้าป๋าหน่อย มะม่วงจ๋า มาให้กินหน่อยมาเลย เฮ้ย อ่ะนี่แป๊บนะ เฮ้ยเฮ้ย ใครนะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ปล่อยนะปล่อยให้ตายเถอะไอ้นี่ใคร ปล่อยโอ้ยโอ้ย ปล่อยนะเฮ้ยเฮ้ย นี่โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยมองไม่เห็น เฮ้ย ใครอ่ะ โอ้เฮ้ยแม่ โอ้แม่มองไม่เห็นเฮ้ย อยู่ไหนหัวหน้าโอ้ยโอ้ยเฮ้ยหัวหน้า หัวหน้า หัวหน้าช่วยด้วย หัวหน้าช่วยที
มีอะไร โถเอ๋ยมีอะไรดินรูอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยอยู่ไหนอะหัวหน้า หัวหน้า
เกิดอะไรขึ้นดิลู
หัวหน้า
เกิดอะไรขึ้น
เอาเป็นอะไรไปเนี่ยฮะ
หัวหน้ามีคนฉีดสเปรย์พริกไทยใส่ตาฉันแล้วหนีไปอะ
ไม่เป็นไรแต่บอกมาก่อนมะม่วงอยู่ที่ไหน
เออใช่
หัวหน้านี่ห่วงมะม่วงมากกว่าผมเหรอเนี่ยมีคนทำร้ายผมนะ มันทำร้ายผมแล้วมันก็ขโมยมะม่วงไปแล้วอ่ะ
โอ้ตายแล้วมะม่วงไร่ของฉันโดนขโมยไป
โอ้ใจเย็นก่อนนะจ๊ะ
ตายแล้ว
คุณเพื่อนบ้านให้อภัยผมด้วยเถอะนะผมสู้ไม่ไหวจริงๆ
สู้ไม่ไหวอะไรแกยังยืนสบายดีอยู่เลย
ใช่สิอยากให้ผมตายใช่ไหมล่ะเงินเดือนจะได้ไม่ต้องจ่ายและจะใช้งานหนัก
ไม่เป็นไรบอกมาหน่อยมะม่วงหายไปไหนแล้ว
ก็ไม่รู้ไอ้นาฉีดสเปรย์พริกไทยใส่ตาผมมองไม่เห็นเนี่ย
โอ้มะม่วงหายไปไหนนะดินลูบอกมานะว่ามันอยู่ที่ไหนนะสูงหรือเตี้ย
ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
โอ้ตายจริง
ตัวขาวตัวดำสูงเตี้ยเนี่ยไม่รู้เลย
นี่นายรู้ใช่ไหมเห็นไหมมันเป็นยังไง มันเอากล่องมะม่วงไปไหนบอกมาสิบอกมาหน่อยนะเร็ว เร็วสิบอกมาเลยนั่นเขาพยายามอยู่นะพยายามอยู่บอกมา ดูสิปากเนี่ยมันสั่นเหมือนสันนิบาตเลยอ่ะบอกมาอีกนิดนึงบอกมาเลยบอกมา
สิ
ไอ้บ้าเอ้ยอยากจะหัวโขกกำแพงจริง พระเจ้าสร้างคนโง่แบบนี้มาได้ยังไงเนี่ย
หัวหน้าช่างมาเถอะมาห่วงผมก่อนเถอะนะ คุณเพื่อนบ้านผมแสบตามากเลยอ่ะ
อ๋อโอเคดินลูมานี่นะเดี๋ยวจะพาไปล้างตา
ตรงไหนบอกทางด้วย
มาทางนี้มาทางนี้
หัวหน้า
ทาง
มา
จัดการมาด้วย
นี้นะ
โอ
นะ
ทางนี้
เคเดี๋ยวตามไปนะ
มานี่เลยใครเอามะม่วงฉันไปนะ
อ๋อฮะ เออ ฮะนี่อะไรล่ะฮะอ๋อโอเคได้เขียนลงมาก็ได้ว่าใครเอาไป ใครจะจ่ายเงินแกเหรอนี่
โอ้โหยังมืดตึบอยู่
นี่ดิลู มากินอาหารเช้าหน่อยนะ
คุณเพื่อนบ้านตอนนี้รอบตัวผมมืดไปหมดเลย เฮ้ยไอ้บ้านนั้นเอาอะไรฉีดตาผมเนี่ยมองไม่เห็นอ่ะผมมองไม่เห็นอะไรเลย
แล้วมันก็ขโมยมะม่วงของฉันไปด้วยโถเอ้ยกินมื้อเช้าก่อนนะ
คุณเพื่อนบ้านเดินจะไม่เห็นทางเลยแล้วผมจะกินได้ยังไงเล่าผมมองไม่เห็น คุณเพื่อนบ้านพี่สาวป้อนผมหน่อยได้ไหมช่วยป้อนผมหน่อยเถอะนะครับคุณเพื่อนบ้าน
โอเคโอเคฉันป้อนก็ได้นะ นี่ค่ะ กินซาโมซ่าหน่อยนะอร่อยไหม
โอ้อร่อยมากเลยคุณเพื่อนบ้าน
อ๋อขอบคุณนะอาปาก
ทำอะไรนะอันกุรี
ก็เดนลูน่ะมองไม่เห็นฉันก็เลยต้องป้อนให้เขาไงคะ
มันแสดงละครเสแสร้งนะ
หัวหน้าเงียบนะ ถ้าหัวหน้าโดนสเปรย์ฉีดตาบ้างจะเข้าใจนะ เพราะหัวหน้าแหละทำให้ผมตาบอดนะยิ่งไปกว่านั้นยังมาด่าผมอีกเลยเนี่ย ขอกินหน่อย
นี่ที่รักคะเขาพูดถูกนะเขามองไม่เห็นเลยเนี่ยดูสิดูสิคะ
สาบานเลยหัวหน้าตอนนี้ ผมมองไม่เห็นอะไรเลย ยังกับพระอาทิตย์มันตายไปแล้วจ่ายเงินเดือนให้ผมด้วยนะ
ทำเป็นพูดดี อยากจะได้เงินเดือนก็พูดมาตรงๆแต่แรกไม่ต้องลีลา นี่เอาไป
โอ้ฮะ อ๋อ
มองเห็นชัดเจนละสิรับได้นี่
โอ้ย
สักทีโบกให้
วิ่ง
เลิกไร้สาระแล้วบอกซิว่าใครเอามะม่วงไปบอกมา
มะม่วงแรดฉันโดนขโมยฉันคงไม่ได้กินมะม่วงอีกต่อไปแล้ว
เลิกโวยวายได้แล้ว ให้มันบอกเรามาว่าใครเอาไปพูดมา
หัวหน้าผมจะเห็นได้ยังไงแล้วหน้าตายังไงอ่ะ มันเอาสเปรย์มาฉีดตาผมอะตอนนั้น อร่อยดีนะ
ดิลูลองนึกดีๆสินึกให้ออกนะเราจะได้รู้เบาะแหน่ะ
เบาะแหอะไรผมไม่เข้าใจเลยอะ
เธอหมายถึงว่าเบาะแสไงเล่า
ใช่อันนั้นล่ะ
หัวหน้าผมจำได้แล้ว ผมพูดความจริงนะว่าผมเนี่ยจำได้แล้ว
จำอะไรได้
มันฉีดน้ำหอมหอมมากเลย กลิ่นยังติดจมูกผมอยู่เลยอ่ะ ผมได้กลิ่นมันผมจำได้แล้ว
แถวนี้เหรอ
อืม อืม
เราฉีดน้ำหอมกลิ่นเดียวกับเมื่อคืน ไอ้ดินลูนี่ มันจมูกดีเหมือนหมาเป็นบ้าเลยสวยแล้วเหรอ กลิ่นมาจากแถวนี้ละหัวหน้า
อืม
หัวหน้าฉีดน้ำหอมเหรอ
ฮะ
หัวหน้าเป็นโจรแน่เลยคุณเพื่อนบ้านนี่เลย
นี่ท่านจะปล้นมะม่วงตัวเองทำไมแล้วไอ้บ้า
เชื่อใจไม่ได้หรอกนะ
เดี๋ยวปะ
นี่หัวหน้าผมไม่ได้ล้อเล่นนะจมูกผมเนี่ยดีเหมือนหมาเลย กลิ่นมาจากใกล้ๆเนี่ยแหละไปดูกันหน่อยดีกว่าไหม
ไปกัน
โอเค
โอ้ฉันคงจะไม่ได้กินมะม่วงแล้วอะ
นี่ยังห่วงมะม่วงอีก กลิ่น ต้นไม้ คุณนะ ไปเร็วไปเร็ว
ใครเอานี่มาวางไว้ตรงนี้นะ มันมาจากตรงไหนอะ ต้นไม้นี่
อืมโอ้เฮ้ย
วิบู
โอ้ย เจอมะม่วงกันแล้วอันนี้ตาจะได้ด่าเราตอนนั้นทุกคนเรื่องมะม่วงแน่เลย เราต้องโดนด่าแน่ๆเลย
วิบู
เจอ
มานี่
โอ้
รักฉันมากใช่ไหม
แปลกนะ เรื่องซวยจะถึงตัวเราอยู่แล้วแท้ๆแต่ทำไมถึงกลับเป็นแบบนี้ได้
ฉันแค่อยากจะกินมะม่วงปั่นน่ะแต่คุณเอามะม่วงมาให้ฉันทั้งลังเลยอ่ะดีจริงๆเลยค่ะ
ที่รักผมคิดว่ามะม่วงปั่นแก้วเดียวคงไม่พอผมเลยเอาให้ทั้งลังเลยยังไงเล่า ผมจัดให้เลยเพื่อคุณโดยเฉพาะเลย
คุณน่ะไม่ใช่สามีธรรมดาธรรมดาคุณคือสุดยอดสามี
ขอบคุณ
อย่าให้ใครมายุ่งกับสามีฉันเลยแบบนี้เนี่ย
อะไรนะ
เพราะว่าฉันไม่อยากจะให้ผู้หญิงคนอื่นๆโชคดีเหมือนฉันที่ได้สามีแบบคุณ
แล้วก็ขี้เกียจด้วย
ว่าอะไรนะคะ
ผมบอกว่ามะม่วงแบบนี้มันแพงนะ เดี๋ยวนี้มีคนชอบขโมยมะม่วงด้วยก็เลยเอามันซ่อนไว้ดีๆนะ
อ๋อได้ค่ะจะเอาไปซ่อน
ได้เลย
เอาไปซ่อนนะคะ
จ้ะ
ทำอะไรให้ฉันอีกได้ไหมคะ
ได้สิผมจะเอามันไปปั่นให้คนกินแน่นอน
ใช่ถ้าติปูทำมะม่วงปั่นให้ฉันกินอ่ะมันคงจะดีกว่านี้แน่ๆนะคะ
ไร้สาระอะไรกันเนี่ยดิปูมันหายไปแล้วเนอะผมไม่รู้มันไม่มาหรอกนะวันนี้อยู่กับพี่บูไปก่อนนะไม่ใช่ดิปูโอเคไหมอยู่กับผมไปก่อน
โอเคถ้าดิปูมาหาฉันมันคงจะดีกว่านี้นะคะ
ไม่ใช่วันนี้ดื่มมะม่วงปั่นไปก่อนเนอะค่อยไปหาดิปูวันหลัง
โอเคค่ะ
โอเค
ฟังนะทำน้ำปั่นให้ฉันด้วยความรักนะคะ
ได้เลย
ความใส่ใจด้วยนะ
แน่นอน
แล้วก็ความ romantic
โอเค
ไม่ใส่น้ำตาลนะ
ได้เลย
ไปสิ
ใส่พริกลงไปด้วยเลยดีไหม เอามะม่วงไปให้คุณเพื่อนบ้านดีกว่ามันเป็นของเธอนี่
รีบมานะคะ ฉันรออยู่
แม่คะแม่คะหนูจะว่ายังไงได้ล่ะมีคนขโมยมะม่วงแรดของหนูไปอ่ะ
โอ้ไม่นะว่ายังไงนะลูกแม่ ไอ้บ้านะมันอยู่ไหน
แม่คะที่รักเป็นคนบอกให้ดินลูเอามะม่วงมาให้ทันทีที่ดินลูมาถึงและมีคนฉีดสเปรย์พริกไทยใส่ตาเขาดินลูเลยมองไม่เห็นมะม่วงก็เลยโดนขโมยไปนะคะแม่คะ
โอ้พระเจ้าถ้าแม่อยู่นะแม่จะนั่งทับให้มันแบนไปเลยลูกไม่ต้องห่วงนะแม่จะส่งมะม่วงแรดไป ให้เร็วที่สุดเลยละไม่ต้องห่วงไปนะจ๊ะโอเคไหม
แม่คะแม่คะแม่รู้ดีว่าหนูชอบกินมะม่วงแรดมากมากนะคะ
ใช่แม่รู้ดีเพราะว่าหนูน่ะเคยมากัดแก้มแม่เพราะว่าแม่เป็นมะม่วงแรดยังไงล่ะ
หนูว่านิ้วมือของที่รักก็เหมือนมะม่วงแรดนะคะหนูว่าน่ะ
โห
แม่คะหนูอยากกินมะม่วงแรดมากมากเลยค่ะ อุ๊ย เฮ้ยตาฝาดหรือเปล่ามะม่วง
โอ้ฟุตบอล แล้วมะม่วงอยู่ไหนเนาะ
เฮ้ย แม่คะหนูเห็นมะม่วงต่อหน้าต่อตาหนู
ลูกน่ะเห็นภาพหลอนแล้วล่ะ
ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะหนูขอวางสายก่อนนะคะบายค่ะ
จ้า
ป้าลูกบอล
โอเคเอาไป โยนผิดอัน
คุณเพื่อนบ้าน
คุณบาบูตีคะ
<laughs> คุณเพื่อนบ้านนี่ผมเองเนี่ย <laughs> ขอโทษเนอะมันไม่ใช่ภาพหลอนมันคือความจริงนะครับ
มาจากไหนนะคะคุณวิบูตี
คุณเพื่อนบ้านผมมาจากแดนไกล แล้วก็เอามะม่วงมาให้
ฉันขอรับไว้นะคะโอ้พระเจ้ามะม่วงแรดเอามาจากไหนคะเนี่ย
คุณเพื่อนบ้านผมหามะม่วงแรดให้คุณได้อย่างลำบาก เหมือนกับที่เจ้าชายตามหาความรักของเจ้าหญิงเลยล่ะผมพยายามเอามะม่วงแรดมาให้คุณเพื่อนบ้านแล้ว นี่ ผมเนี่ย หามายากมากเลยนะเพื่อคุณโดยเฉพาะเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะคุณวิบูขอบคุณมากที่รักก็สั่งมะม่วงแรดมาให้ฉันเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ใครมาขโมยมะม่วงแรดของเราไปนะคะ ถ้าไอ้โจรนั่นมันมาให้ฉันเห็นหน้านะฉันเนี่ยจะหักแขนแล้วก็หักขาหักให้หมดเลย
คุณเพื่อนบ้านไม่ต้องพูดแล้วนะครับไม่ต้องพูดแล้ว ผม
ฉันน่ะโกรธมากค่ะฉันจะสาปแช่งมันให้ตายไปเลยละค่ะ
โอ้อย่าไปแช่งเหมือนเลยคุณเพื่อนบ้านทำอะไรเนี่ย คุณจะลดตัวไปสาปไอ้โจรนั่นทำไมล่ะครับ เพราะว่าเขารักนะครับเพราะความรักก็อะไรก็เป็นไปได้และเขาทำได้ทุกอย่างเลยความรักเนี่ยมันคือสงคราม ต้องมีการแข่งแย่งชิงดี
อะไรของคุณเนี่ยฉันไม่เข้าใจที่คุณพูดเลยอ่ะ
กินมะม่วงไปเถิดนะไม่ต้องห่วงเรื่องอื่น
ฉันไปแล้วนะคะฉันจะไปบอกที่รักว่าคุณเอามะม่วงมาให้ฉันค่ะ
สาบานกับผมเลยนะครับตอนนี้ ว่าคุณจะไม่บอกเขาว่าผมเอามะม่วงมาให้
ทำไมล่ะคะ
เชื่อผมนะ
ก็ได้ค่ะฉันไม่บอกก็ได้
คุณเพื่อนบ้านกว่าผมจะได้มะม่วงนี้ลำบากมากลองดูมะม่วงต่อหน้าผมหน่อยสิ
<laughs>
เฮ้ยซืด
ชื่นใจ
เคลิ้ม เฮ้ย เฮ้ย เจะ ละทวย เฮ้ย
มะม่วงแรดของแม่
วิบู คุณหายไปไหนมาคะ
คือว่า
คุณเป็นแค่สามีธรรมดาไม่ได้พิเศษสินะฉันรอคุณมาตั้งนานในห้องนอน รอกินมะม่วงปั่นตั้งนานแล้วคิดว่าเขากำลังทำด้วยใจปั่นน้ำมะม่วงด้วยความรักแต่ตอนฉันลงไปข้างล่างไม่เห็นทั้งน้ำมะม่วงแล้วก็ไม่เห็นคุณเลยอะ คุณไม่แคร์ฉันเลยนะฉันเกลียดคุณ ได้ยินไหม
นี่ยังไม่ถามอะไรกันหน่อยเลยเหรอด่าอยู่ได้
อะไรนะมีอะไรจะให้ฉันถามอีกเหรอวิบูฮะ
ผมเนี่ยไปหาคุณเพื่อนบ้านเพื่อคุณนะผมไปหาคุณเพื่อนบ้านมา
แล้วไปหาคุณเพื่อนบ้านทำไมล่ะ
เพราะว่าคุณเพื่อนบ้านทำน้ำมะม่วงปั่นอร่อยมากเลยคุณชิบดีบอกผมว่าใครก็ตามที่กินน้ำมะม่วงปั่นของคุณเพื่อนบ้านแล้วก็จะเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยนะ ผมเลยไปขอสูตรมาแล้วก็จะได้เอามาทำให้คุณกินบ้างยังไงเล่าคุณจะได้มีความสุข ทำด้วยความสุข แต่คุณ
ขอโทษนะวิบูฉันเข้าใจคุณผิดตลอดเลยนะ คุณไม่ใช่สามีธรรมดาธรรมดาแต่คุณคือคนพิเศษ
เอาแต่ว่าผมอุตส่าห์ตื่นเต้นอยากให้คุณมีความสุขทุกอย่างเนี่ยพังหมดแล้วมันไม่ถูกต้องเลย
มาที่ห้องนอนกับน้ำมะม่วงสิคะคุณจะได้กลับมามีความสุขนะ
จะเอ๋ย จัดให้
อะไรกันนะไอ้คนเลวคนไหนนะมาขโมยมะม่วงเรา
ไม่ใช่คุณหรอกหัวหน้า เพราะว่าคุณจะขโมยมะม่วงตัวเองทำไมเล่า
พูดอะไรของนาย ฉันจะขโมยของที่ฉันสั่งมาที่บ้านของตัวเองทำไมเล่า
ผมก็พูดแบบนั้นไงเล่า
นี่แกแสดงละครใช่ไหม แกให้คนของแกมาขโมยมะม่วงของเราและแกล้งทำเป็นโดนปล้นนะ
นี่หัวหน้าผมอาจจะอยู่กับคนชั่วอย่างหัวหน้านะ แต่ผมเป็นคนดีเหมือนผ้าขาวเลยนะหัวหน้า
นี่แกว่าฉันชั่วงั้นเหรอฮะ
เปล่านี่ทุกอย่างหลายคนก็เห็นกันดี
เดี๋ยวนี้ทำเป็นปีกกล้าขาแข็งนะ
ก่อนอื่นเลยผมต้องลำบากเพราะหัวหน้านะ
ลำบากอะไรของแก
แล้วหัวหน้าเคยทำให้ผมมีความสุขบ้างไหมล่ะ
อะไรเหรอดินลู
คุณเพื่อนบ้าน
อันกุรี นี่เธอไปเอามะม่วงแรดมาจากไหน
โอ้พระเจ้าคุณบาบูตีบอกว่าไม่ให้บอกที่รักด้วยสิ เราจะว่ายังไงดีนะ ความจะได้ไม่แตกนะ
จะถามว่าเอามะม่วงมาจากไหนอะบอกมาสิ
ก็จากต้นไม้ไง
ต้นไม้ มันโตที่นี่ได้ยังไง
ในครัวนะ
ต้นมะม่วงบ้านไหนกันโตในครัว
ก็ฉันน่ะเจอมะม่วงในครัวนี่จะทำยังไงได้เล่า
ครัวเหรอ แล้วใครมันเอามะม่วงเราไปเก็บในครัวนี่
อ๋อนี่คุณฉันจะไปรู้ไหมคุณก็รู้ดีว่าทันทีที่ฉันเห็นเจ้ามะม่วงเนี่ยฉันก็ไม่สนเหตุผลอะไรทั้งนั้นจะขอกินอย่างเดียวอ่ะ
งง
เธอน่ะชอบกินมะม่วงมากไงเล่า
ก็ใช่นะ
แล้วใครเอามะม่วงไปไว้ในครัวกันนะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ไอ้บ้านั่นมันเอามาไว้ในครัวเหรอ
ไอ้บ้าไหนเหรอที่รัก
ไอ้บ้าที่ขโมยมะม่วงเราไปไง
มันเป็นบ้าหรือไงต้องทำแบบนั้นนะฮะตอนนี้เอามะม่วงของหัวหน้าไปกินที่อื่นแล้วมั้ง
แต่ก็เป็นไปได้นะที่จะทิ้งมะม่วงเอาไว้เพื่อเยาะเย้ยเรา
นี่ที่รักไม่ทำไมเขาจะต้องเยาะเย้ยเราด้วยล่ะ
แล้วทำไมเธอต้องกินมะม่วงของคนแปลกหน้าด้วยล่ะ
อันนี้จะด่าฉันทำไมล่ะเนี่ยฉันก็ไม่รู้ว่าคุณก็รู้ดีว่าฉันอะชอบมะม่วงขนาดไหนฉันไม่สนหรอกนะว่ามันจะเป็นของของใครอะ
เธอก็ต้องหัดควบคุมตัวเองสิ มะม่วงมันมีมนต์ดำยาเสน่ห์หรือไงเห็นแล้วถึงอดใจไม่ได้อะทำไมไม่เอามะม่วงเป็นสามีเลยล่ะ พามะม่วงไปแต่งงานที่วัดเลยไหมล่ะ
ทำไมจะต้องชี้โพรงให้กระรอกด้วยล่ะหัวหน้า
หุบปาก นี่มาเรื่องของบ้านฉันน่ะ
หน้าต่างมีหูประตูมีตานะ
นั่นแหละหุบปาก
ฉันขอกินก่อนนะไว้คุยกันทีหลัง
เราจะต้องจับตาดูไอ้โจรชั่วนั่น ไม่ว่ายังไงก็ตาม